ไม่ได้คิวเลยคิวเขาไม่ได้ผี่ดาบพีเราได้ใช้ประสิทธิภาพแน่นอน Our defense line has disappeared. Send in the ballista. <coughs> oh, <yeah. coughs> oh. ทา่ามิง่งนะหลายอย่างมันไม่มีอะไรที่ชัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะไอตัวไหนมันมานั่งกัดตีนกูกอีกแล้วนะอ๋อ no no this is not what i want ถลาดตัสเปลเอ้ยไม่ใช่สเปลยำพลัแงแผงเกียวไวมาพยายามอย่าให้โดนโรนะัดปูแล้วมันเสียฟิกทำไมอ่ะเนี่ยเมื่อมันก็ตายอยู่ดี to like our dragon lane tower is under attack tai na phi phi mai mi fix ออก na pi ya lueam na pi mai mi fix a painting is like a window into the painter's mind รีเพียวมาคอสเล่นกลางโอไม่ดได้คิวเลยโอครับไปนีดด้สารันตีมาอเอาคิวผมไปหมดเลยอ่ะ แล้วผมก็ขโมยคิดเม่ขอยาดบิดมานาละหมดมหลีเลื่อนอย่างที่เห็นคนระับมานาหยาดใช้เปลืองขึ้นเยอะผมเลยไม่ค่อยหยิบหยาดมาออฟเลนมัน ากลับบบ้น่อยผมเป็นพวกที่ไม่ค่อยชอบกลับบ้านเเสียเวลาฟาร์มแต่จริงถ้าเกิดเราอยากเทรดกับตลอดให้ได้ไวๆลองขึ้นดาบคีเลย ยังไงฉลาดสกิลเขาไม่ได้ถี่ดาบกีเราได้ใช้ประสิทธิภาพได้นอนประมมณอ๋อไอนี่ก็เล่นรูทา,ามมิ่งดีนะ Illustrated, no, I'm sorry, I mean. An enemy has been defeated. Now, the others must be playing hard on doing that. An enemy has been defeated. ballista. นีตีธรรมดาสวนไหมการเงินเราเริ่มฉี่แนละ้วต้องจ้า A painting is like a window into the painter's mind. Your team has destroyed yeah, right? the tower. Ultimate is ready. No. No. This is not what I want. ถ้าพอเราออกดาบพีเนี่ยรกคู่ดาวเราจะแบบน้อยเกินไปนะน้อยมากทำให้การต่อสกิลเราไม่ค่อยจะต่อเน,นื่องเราต้องออกไอเทมที่มันเพิ่มรกคู่ดาวมันริโปลแผนนี้แพ้บอลลิน Our middle lane tower is under attack now the others must be creating art on dream Mountain Dragon has been really amazing, amazing. Your team has destroyed a tower I didn't know it. That are mm. to paint more. ถ้าดูจากคอมทีมตรงข้ามแล้วไอเทมที่เราควรออกอีกชิ้นหนึ่งตอนนี้ก็ว่าจะออกเป็นดาฟ้าก่อนนะยังไม่ขึ้นจอกก่อนเอเต็มโอ้ไอทีมยูชีวิตมัน ค่าจอกก่อกเราน้อยมากเลยถ้าออกเป็นสเปียมลองหยุดมาก,ก็น่าจะไม่ค่อยคุม้มยังไงก็ต้องขึ้นเป็นมุลาจอแปดสิบแปสิบเปอร์เซ็นนะ ถ้าเข้ามาเยอะกว่าก็อย่าเล่นเล่นไม่ค่อยไหวถ้าพี่โดนได้ก็ตายหมดเลยวิโอ้เดอะยัดกอแ่จ้าอะไรวอุ้ยตัวเลย

เกือบตุยแต่ด้วยบารมีของดาบคลีทำให้เราลอบมาได้ดาบคลีบอกดาบฟ้านะครับต้องรีบขึ้นเป็นทอยนะชิ้นนี้ดาเมจเรามีพอละ Now, the others must be creating art on Dream Mountain. Oh. Okay. ไม่น่าทันน่าจะเห็นแต่ถ้าเกิดมองไม่ทันก็น่ <c oughs> นาจะไม่โดนแก๊ง <c oughs> เข้าพุ่มไม่ทันเชย ตายแล้วนะตายจริงยอมออกไม่ไหวเอ่อขอโทษนะ สีนองข้ามชมด้วยว่ะแต่เป็นการชมที่ไม่ค่อยจะเต็มใจสักเท่า,า,หาไหร่ i sorry. ลำเก่งเหมือนอันนี้อยู่เลยครับครับครับพี่กอับแต่ผมงอนพี่อยู่ไม่คุยด้วยเย้ <Yeah. S 1> เอาล่ะเจ้าก,กินี้ไปลงกินทีแล้วไม่ลงกินทีแล้วโดนแย่งสีนเยอะไป 买一个刀。